ช่วงนิทานสอนใจ เรื่องสุนัขในรางหญ้า
ในชนบทแห่งหนึ่งมีชาวไร่ครอบครัวหนึ่งเลี้ยงสุนัขเอาไว้ตัวหนึ่งชื่อเจ้าจุก เพื่อให้คอยเฝ้าไร่ สุนัขตัวเนี้ยดุและไม่เกรงกลัวใครเลยและเป็นสุนัขที่นิสัยไม่ดีมันจึงไม่มีสุนัขตัวไหนอยากมาเล่นด้วย บ่ายวันหนึ่งเจ้าสุนัขเดินผ่านคอกเลี้ยงวัวมันเห็นมีหญ้าแห้งอยู่เต็มรางเจ้าสุนัขจึงเกิดความคิดขึ้นมาทันที
อืม รางหญ้านี่ท่าทางจะนุ่มดีนะ ฉันว่ายึดเป็นที่นอนของเราเลยจะดีกว่า
แม้ว่ามันจะรู้ดีว่าหญ้าแห้งเหล่านั้นถูกเตรียมไว้เพื่อเป็นอาหารเย็นสำหรับวัวแต่เจ้าสุนัขจุกก็ไม่สนใจหยุดแวะพักนอนในรางหญ้านั้นยึดเป็นที่นอนของตนเองทันที เมื่อวัวถูกต้อนเข้าคอกในยามเย็นก็พากันตรงไปที่รางหญ้าทันทีกลิ่นหอมหวานของหญ้าแห้งชวนให้วัวที่กำลังหิวต่างเดินตรงมาเพื่อที่จะมากินอาหารของพวกมัน แต่แล้ววัวตัวหนึ่งก็ส่งเสียงร้องดังขึ้นมาพร้อมกับสะบัดหัวไปมาด้วยความเจ็บปวด
โอ้ย โอ้ย ฉันโดนอะไรกัดก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ย เจ็บจังเลย
ที่แท้เจ้าวัวก็ถูกเจ้าสุนัขที่นอนอยู่ในรางหญ้านั้นงับเข้าให้ที่ปลายจมูกนั่นเอง
สมน้ำหน้า ใครให้เจ้าบังอาจมายุ่งกับของของฉัน
ไม่เพียงเท่านั้นเจ้าสุนัขยังแยกเขี้ยวคูไม่ให้วัวเข้ามาใกล้รางหญ้าที่มันยืนอยู่ วัวตัวอื่นๆต้องพากันถอยห่างออกจากหญ้าแห้งนั้นๆทั้งๆที่พวกมันรู้สึกหิวมากเจ้าวัวตัวหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
มันเป็นอาหารของพวกเราต่างหาก ไม่ใช่ของเจ้าซะหน่อย
ฉันยึดเป็นที่นอนแล้วอ่ะ ใครก็ห้ามยุ่ง
ส่วนเจ้าสุนัขคอยเห่าไล่ไม่ให้วัวตัวไหนๆมากินหญ้าแห้งได้ พวกวัวจึงต้องถอยออกไปดูท่าทีอยู่ห่างๆเพราะกลัวโดนกัด เจ้าสุนัขยังคงทำเป็นไม่สนใจและคอยข่มขู่ไม่ให้วัวเข้าไปกินอาหารได้พวกวัวต้องพากันถอยห่างจากรางหญ้ามันทั้งหิวทั้งกลัวจะถูกทำร้ายแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะเจ้าสุนัขไม่ยอมลุกออกจากรางหญ้าที่เป็นที่ใส่อาหารของพวกวัว พวกวัวได้แต่บ่นพึมพำพึมพำ โอ้พวกเราจะทำยังไงดีล่ะอาหารของพวกเราอ่ะเจ้าสุนัขก็กินไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมให้พวกเรากินเลย
เจ้าสุนัขนิสัยไม่ดี แบบเนี้ยถึงทำให้ไม่มีสุนัขตัวไหนมาคบเป็นเพื่อนเลย
ถ้าเจ้านายรู้เข้าฉันว่าเจ้าสุนัขต้องโดนทำโทษแน่นอนเลยเนาะ
ดูเอาเถอะ พวกเราถูกเจ้าสุนัขกัด และกันไม่ให้กินหญ้า ทั้งๆที่หญ้านั่นน่ะ ก็ไม่ใช่อาหารของมันเลย
วัวตัวหนึ่งเปรยขึ้น และนี่ก็คือที่มาของคำเปรียบเปรยสำหรับคนที่ไม่ยอมให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งของที่คนนั้นนั้นเองก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ว่าสุนัขในรางหญ้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ทำตัวเป็นสุนัขในรางหญ้าย่อมไม่เป็นที่ปรารถนาของคนอื่น